เรื่องผีสี่ทุ่ม ตอนบ้านเช่าห้องสุดท้าย เสียงรองเท้าการกระทบกับพื้นปูนขรุขระของซอยเล็กๆ ที่ไร้ไฟส่องสว่างยามค่ำคืน เขาหอบกระเป๋าเสื้อผ้าหนึ่งใบ เดินตามป้าศรีเจ้าของบ้านเช่าเก่าแก่ที่อยู่มานานกว่า สามสิบ ปี ตลอดสองข้างทางมีรั้วไม้ผุๆที่บางช่องโหว่จนเห็นเงาต้นไม้ไหวไปมาในความมืด ลมเย็นพัดกลิ่นดินชื้นปนกลิ่นสนิมจากรั้วเก่า การเริ่มคิดในใจว่าตัวเองตัดสินใจถูกหรือไม่ที่มาที่นี่ บ้านเช่าของป้าศรีเป็นตึกแถวสองชั้นเก่าๆ สีซีดลอกเป็นคราบ แต่ที่น่าสังเกตคือ ทางเดินชั้นสองมีเพียงไฟดวงเดียวส่องสลัว และไฟนั้นอยู่ไกลจากห้องสุดท้ายพอสมควร พอเดินเข้าไปใกล้ กลับยิ่งมืดจนต้องเพ่งตา ห้องนี้แหละ ว่างอยู่ห้องเดียว ป้าศรีพูดพลางไขกุญแจ เสียงโลหะเสียดสีกันดังแหลม เมื่อประตูเปิดออก กลิ่นอับชื้นตีขึ้นจมูกทันที ฝุ่นจับหนาจนเห็นรอยมือบนโต๊ะไม้เก่า เหมือนมีคนมาวางไว้มานานไม่รู้กี่ปี คืนแรกการนอนไม่หลับ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังเปาะแปะ แต่ที่ทำให้เขาขนลุกคือ เสียงฝีเท้าเบาๆจากปลายทางเดิน ทั้งๆที่ป้าศรีบอกว่า ห้องนี้เป็นห้องสุดท้าย ไม่มีใครอยู่ถัดไป เสียงนั้นเดินมาหยุดหน้าห้องเขา แล้วเงียบไป วันรุ่งขึ้นเขาแวะร้านขายของชำแถวบ้านเพื่อซื้อของใช้ จนเผลอถามคุณลุงเจ้าของร้านเรื่องบ้านเช่า ลุงเพียงยิ้มจางๆ แล้วพูดว่า อยู่ห้องสุดท้ายเหรอ ไม่กลัวหรือไง เมื่อการถามต่อ ลุงบอกเพียงว่า เมื่อห้าปีก่อน มีผู้หญิงท้องแก่เช่าห้องนั้น และเสียชีวิตอย่างอนาถในห้องเพราะถูกคนรักทำร้าย ไม่มีใครกล้าอยู่ห้องนั้นเกินสามวัน คืนที่สามเขาตื่นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงน้ำหยดจากในห้องน้ำพอเปิดไฟกลับไม่เจอรอยน้ำ แต่กระจกเงากลับมีฝ้าขึ้นเป็นรอยมือเล็กๆ และรอยมือใหญ่ทับด้านบน เหมือนมีคนยืนซ้อนกัน คืนฝนฟ้าคะนอง การสะดุ้งตื่นเพราะเสียงคนร้องไห้เบาๆ เขาเหลือบตามองไปที่ปลายเตียง และเห็นร่างผู้หญิงผมยาวเปียกน้ำ นั่งกอดหัวเข่า สายตาเศร้าปนเกลียดชัง จ้องมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ เสียงน้ำหยดดังไปพร้อมกับเลือดสีคล้ำ ไหลจากใต้ตัวเธอลงบนพื้นไม้ การตัวแข็งขยับไม่ได้ จนเธอลุกขึ้น เดินช้าๆมาหยุดตรงหน้า แล้วกระซิบเสียงเย็น ออกไป ก่อนจะเป็นเหมือนฉัน เช้าวันต่อมาป้าศรีเคาะประตูเรียกแต่ไม่พบการ ห้องยังคงมีกลิ่นอับเหมือนเดิม เพียงแต่บนโต๊ะไม้เก่า มีรอยมือเปียกน้ำสองรอย วางซ้อนกัน รอผู้เช่าคนต่อไป
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ